เสร็จสิ้นแบบมันสนั่นจนเหงื่อท่วมชนิดเต็มเหนียวกว่า 4 ชั่วโมงไปแล้วสำหรับเทศกาลดนตรีร็อกกลางฤดูร้อนช้างเฟส อากาศแบบนี้มันน่าร็อกอะที่จัดโดยเจ้าพ่อ festival อย่างป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อม โดยเป็นครั้งแรกที่นำ4วงร็อกแนวหน้าเมืองไทยอย่าง Body Slam Big Ass Potato และ Paradox มาประชันพลังร็อกบนเวทีเดียวกันแบบ non-stop ท่ามกลางบรรยากาศอุ่นหนาฝาคั่งของชาวร็อกเหยียบ 20,000 คนค่ะ
คืนนี้ฉันจะลืมเธอคืนนี้ฉันจะปล่อยเธอคืนนี้ฉันจะลืมเธอ
ได้เวลาอุ่นเครื่องด้วยโชว์แรกจากวง Boom Boom Clash วงที่ชนะเลิศจากช้าง Music Contest มาโชว์แบบมันสะใจกันในช่วงแรก หลังจากนั้นก็ถึงคิวที่ทุกคนรอคอยกับทัพสี่วงร็อก เริ่มด้วยวงแรกอย่าง Big Ass ต่อด้วยวง Potato ที่นอกจากนายปั๊บจะโซโล่เดี่ยวแล้ว ยังมีเซอร์ไพรส์โดยการชวนโจ้ยบอยขึ้นมาแจมด้วยค่ะ
รักที่จะไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น
ตามมาด้วยคิวของวงที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการ entertain อย่าง Paradox ที่นายต้านักร้องนำเข้าร้องโชว์ 18 เพลงรวด ในที่สุดก็ถึงคิวที่รอคอย เมื่อ Body Slam พาเอาแฟนๆ กระโดดกันสะเทือน ก่อนที่จะดึงเอาป๊อตเมเดนด็อกออกมาแจมกันสุดมันค่ะ ปิดท้ายด้วยเพลงสุดท้ายด้วยการเรียกทุกวงขึ้นมาประสานพลังความร็อกพร้อมใจกันในเพลง ชีวิตเป็นของเราอย่างสมบูรณ์แบบ เรียกว่าปิดท้ายเทศกาลดนตรีร็อกกลางฤดูร้อน ได้อย่างสุดประทับใจ เรียกว่าถึงจะร้อนแค่ไหน พลังร็อกก็ไม่มีวันหมดจริงๆค่ะ
ชีวิต จะเป็นแบบไหน คงต้องเลือกเอา ก็ตัวของเราก็ใจของใครของมัน